โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตรงนี้เราอยู่เกม Mine Survival นะครับผมเนาะคือตอนแรกอ่ะพี่ว่าจะลงให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแต่ว่าพอดี เพลินไปหน่อยนะครับเลยลืมไปอ้าวไม่ได้ลงคลิปนี่หว่านะฮะก็ขอบคุณนะครับยอดไลค์ด้วยเนาะเห็นยอดไลค์กระเตื้องขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีก็ขอบคุณแล้วกันนะ แล้วในวันนี้นะครับคอนเทนต์ที่จะพามารับชมกันนะนั่นคือการตามหาในส่วนของถ้ำนะครับโดยการใช้วิญญาณนะครับหรือว่า เป็น เหมือนวิญญาณที่มันอยู่ในหลุมศพอะนะไม่รู้ว่ายังใช้ได้หรือเปล่านะครับผม <laughs> ต้องลุ้นกันว่าจะเจอไหมนะครับบอกเลยว่า นะคลิปนี้เนี่ยมีอยู่2อย่างไม่เจอก็ฟาร์มนะครับถ้าเจอเนี่ยพี่จะตัดไปตอนนู่นเลยลงถ้ำให้ดูเลยนะถ้าเจอก็คือจะได้ลงถ้ำเลย แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าจะได้ไหมในส่วนของ ตัว วิญญาณนะจะพาเราไปเจอหรือเปล่าในส่วนของถ้ำนะเพราะว่าพี่อยากพาลงถ้ำไงอยากไปลงถ้ำแล้วเพราะว่าข้างบนไม่มีอะไรละของส่วนมากก็เป็นไดมอนด์หมดแล้วอ้าวตรงนี้มันซากปรักปักพังที่ต่อสู้กับบอสนี่นะ เอาล่ะเดี๋ยวเราลองวิ่งหาหลุมศพดูนะครับ ตรงนี้ที่ขุดก็ใกล้จะพังแล้วนี่เนาะ กระดูกเหลือไหมกระดูกก็เหลืออยู่นะเดี๋ยวจะเอากระดูกใหญ่ๆด้วยเนาะเอาไว้เผื่อทำกับดักนะครับเพราะว่าใช้กับดักเนาะในส่วนของเวลาลงไปในถ้ำอ่ะอย่างน้อยๆก็ยื้อไว้ให้ได้นะครับบางคนนี่ถึงขนาดเอาป้อมไปเลยแต่ก่อนพี่ก็เอาไปนะครับเอาป้อมฮิวไปเพราะว่าของมันพังบ่อยมันโดนตีแล้วพังบ่อยมากนะฉะนั้นการเอาป้อมฮิวไปก็ดูดีอ่ะ นี่เราเจอละ เราเจอในส่วนของหลุมศพแล้วนะครับ มาดูกัน ฮึด ฮึด เจอเปล่าอ่ะโอเครอบนี้ไม่มี greenstone ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเอา greenstone ด้วยแล้วก็ตรงนี้ของใกล้พังแล้วคือสว่านเนี่ย พี่จะไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ซ่อมเองนะครับเพราะว่ามันเปลืองพวกเนี่ย stone ต่างๆนะพี่จะใช้การดูโฆษณาเอานะครับก็เดี๋ยวจะตัดให้ตอนที่ดูโฆษณาตอนซ่อมเนาะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตซ่อมของแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับซ่อมเสร็จละมาเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อ นะดูว่าจะเจอไหมนะครับก็ถามว่าหายากไหมแอบหายากอยู่นะแอบหายากอยู่นิดๆนะครับในส่วนของ ตัวไอ้ถ้ำอ่ะ มาดูว่าเราจะเจออีกไหมนะ ตรงนี้อยู่ใกล้บ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ น่าจะอยู่ใกล้บ้านเลยนะเฮ้ยเจอไดมอนด์ ต้องเก็บนะครับ diamond เนี่ยไม่เก็บไม่ได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวจะใช้เยอะเนาะยิ่งถ้าไปเริ่มอัพกำแพงอะไรพวกนี้ใช้อย่างเยอะเลย ทองนะทองก็ใช้นะคือพวกของทองอะไรพวกนี้มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันยังไม่ได้อัพกำแพงอ่ะเป็นกำแพงพวก diamond นะครับมันก็เลยแบบยังใช้อยู่เยอะอะไรเงี้ยฉะนั้นการเก็บของไว้ก็เป็นอะไรที่ดีเนาะเพราะว่าการเล่นเกมแนว Survivor เนี่ยมันจะต้องวางแผนนะครับว่าโอเคเราทำสิ่งนี้นะครับแล้วในวันต่อไปเนี่ยเราจะทำอะไรเนาะนั่นเป็นสิ่งที่ต้องคิดอยู่แล้วนะสำหรับเกมเอาชีวิตรอดนะ โอเคมุมนี้ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวเราวิ่งต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับน่าจะอยู่ได้สักระยะหนึ่งมากกว่าพวกน้ำกับอาหารในบ้านจะหมดแล้วก็ยังไม่เจอหลุมศพนะ โอเคเจอ diamond นะฮะโอ้ย2 เม็ดเลย นู่นอีกอันหนึ่งอยู่นี่เลย เยอะอย่าตีเรา เอ้เพื่อนไม่นายจะทำกับเราอย่างนี้ไม่ได้ มากันแล้วครับ ฮัลโหลถ้ำอยู่ไหน เอ้าเจอ diamond อีกเม็ดหนึ่งโอ้โห นี่มันมหากรรมแจก diamond หรือไงเนี่ย ตอนแรกว่าจะไม่ใช้กองไฟนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไว้ลงถ้ำไง ไม่ โอ้อย่างเยอะเยอะไปไหน เดี๋ยววิ่งอ้อมเลยนะครับเราอยากได้ diamond เนาะ <laughs> ตุ่นมันฉลาดเลยนะมันบอกเฮ้ยไปไหน โอเคข้ามใหม่คืนหนึ่งละยังไม่เจอในส่วนของ diamond เอ้ยไม่ใช่ diamond ในส่วนของถ้ำ คือเล่น easy mode อ่ะพี่ไม่คิดถึงเรื่อง ruby แดงเลยนะเพราะว่า มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันหายากอ่ะอันละหมื่นนะครับซึ่งตังมันได้น้อยมากนะ มันแพงแหละถ้าเทียบกับในโหมดอื่นๆนะครับ เอาละเจอหลุมศพไหมหลุมศพก็ดีนะครับถ้าได้หลุมศพก็แจ่มไปเลย หวังว่ามันจะเจอนะ คือเหตุผลหนึ่งอ่ะที่การลงถ้ำอ่ะมันเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะจุกจิกก็คือมันหายากนี่แหละประเด็นอ่ะ คือก็ไม่รู้มันอยู่ไหนอะไรเงี้ยหาค่อนข้างยากแล้วกว่าจะเจอ แล้วก็มีเวลาจำกัดด้วยเนาะมันก็เลยแบบ ฮือยาวนานมากกว่าจะแบบได้ของในถ้ำมาแต่ละอย่าง ฉะนั้นน้องๆที่แบบเล่นมาแล้วก็แบบลงถ้ำบ่อยๆอะไรเงี้ยภูมิใจเถอะนะครับเล่นเก่งแล้วนะ จะเจอไหมเนี่ยถ้ำฮัลโหลอ้าวเจอ diamond แทน กะว่าจะอยู่จนกว่าจะปวดท้องเข้าห้องน้ำอ่ะนะ น่าจะอยู่ได้สักระยะหนึ่งนะเอาโหย diamond โอ้โห คือ EP นี้มันอะไรมันแจก diamond รัวเกิน โอ้โห แจ่มมากอ่ะจริงๆ เอาล่ะ เจอไหมเนี่ย คราวก่อนเจอก็เล่นผ่านไปหลายวันแล้วนะ มันสมควรจะมาใหม่ได้แล้วนะครับ โอเค ตรงนี้เราเจอ greenstone ด้วย เดี๋ยวถ้า วันนี้ยังไม่เจอเนี่ย ก็จะกลายเป็นคลิปที่มาตามหาถ้ำที่ไม่เจอ นะ <laughs> ก็เป็นการฟาร์มนะฮะ ถือว่าเป็นการฟาร์มไปในตัวด้วยแล้วกันเนาะ ฮัลโหล เฮ้เพื่อน อยู่ไหนแล้วเนี่ย เริ่มวิ่งผ่านของบ้างแล้วนะฮะ คืออยากเจอไง แต่มันไม่ค่อยเจอนี่แหละ ประเด็นมันก็เลยแบบ ถ้ำจริงมันลงไม่ยากนะ แต่ว่ามันใช้เวลาหานี่แหละนะครับ ไม่แน่ใจว่ามัน spawn ทุก2วันหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนไปหรือยังนะครับ หรือยังใช้เป็นข้อมูลเก่าอยู่ แล้วเราก็ไม่ค่อยเจอหลุมศพเลยนะ ไม่รู้หลุมศพไปไหนนะ ปกติจะเจอหมูทอง ปกติเราจะเจอถ้ำค่อนข้างบ่อยนะ เจอหลุมศพค่อนข้างบ่อยนี่มันไม่เจอ โอเค ได้มากลับบ้านพอดี งั้นเข้าห้องน้ำเลยฮะ แล้วก็ตักน้ำไปเพิ่ม เก็บของที่มันรกๆออกไปด้วย เฮ้บอย นายจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ นี่มันหลายคืนแล้วเนี่ย นายต้องให้เราเจอแล้วแหละเพื่อน เรื่องเสียงอ่ะ พี่อาจจะต้องหาวิธีอัดใหม่นะครับ ให้มันแบบ เพิ่มลดระดับเสียงได้ ไม่งั้นอ่ะ โอ้โห คนดูนี่คงจะแบบ โอ้ยเสียงมันดังเกิน บางทีมันดังจริงนะ อยู่ดีๆมันก็ดังนะ ไม่รู้จะแก้ให้ยังไง ก็เลยช่วงนี้พยายามหาวิธีอัดใหม่อยู่นะ แบบ มีวิธีไหนบ้างอัดแล้วเสียงมันจะเป็น มีความโปรมากกว่านี้เนาะ เฮ้ พี่ชาย พี่ชายไม่เจออะไรให้เราเลย แม้แต่หลุมศพสักอัน พี่ชายก็ไม่เจอ อย่างนี้ไม่ดีเลย ฮัลโหล หลุมศพถ้ำหรืออะไรสักอย่าง ขออะไรที่มันพอเป็นเบาะแส คือมันได้หลุมศพอันเดียวเองไง คิดเอา คือปกติมันจะเยอะกว่านี้ไง หรือมันเป็นเพราะเป็นโหมด easy ป่ะ หรือไม่เกี่ยว เพราะว่ามันจะมีพวกบอสมังกรอะไรพวกนี้ด้วยนะ มังกรแมงมุมบ้าอะไรเงี้ย อยู่ในถ้ำนะครับ เฮ้ยูนี่เราวิ่งกลับมาบ้านแล้วเนี่ย นายจะไม่เจออย่างนี้ไม่ได้นะเพื่อน ไม่เราวิ่งรอบแมปแล้ว โอเค เดี๋ยวลองวิ่งขึ้นไปข้างบนดูนะครับ นี่จะเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะกับการตามหาในส่วนของหลุมศพนะครับ หลุมศพเพื่อที่จะพาไปหาถ้ำซึ่งมันไม่มีถ้ำพี่อาจจะต้องไปฟาร์มรอบนอกแล้วแบบพอเจอถ้ำแล้วก็กดอัดให้ดูอะไรเงี้ยน่าจะ เป็นสไตล์นั้นมากกว่านะน่าจะพอมีโอกาส คืออย่างนี้มันไม่ยอมเจอให้เนี่ย คือถ้าเจออย่างน้อยเราก็แบบแยกไปฟาร์มไอ้พวก กองไฟได้ไงแล้วเราค่อยไปลงถ้ำก็ยังทันแต่นี้มันจะไม่เจอเลยมันเป็นไปไม่ได้ เฮ้เพื่อน ไม่นะ ไม่ โอเคพี่คิดว่าไม่เจอหรอกนะในส่วนของ EP นี้นะครับอาจจะต้องรีแมปใหม่นะเพื่อที่ให้ของมันเกิดนะครับแล้วก็มาดูว่าจะเจอไหมนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะยังไง EP นี้ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเรื่องที่มันไม่ยอมเจอในส่วนของถ้ำนะเพราะว่าพี่ควบคุมตรงนี้ไม่ได้จริงๆนะครับเป็นอะไรที่ ทำไม่ได้อะ <laughs> ก็โอเคแล้วกันนะครับขอบคุณยอดไลค์ด้วยนะที่แบบเพิ่มขึ้นมามหาศาลมากมายนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ยังรักกันยังดูกันอยู่นะฮะยังไงก็ ขอตัวลาแล้วครับยังไงดูแลสุขภาพกันเนาะบ๊ายบายครับ